มาแล้วมาแล้วรถคอกซิ่งวิ่งทำงานวิ่งทำเงินนะคะคันนี้น้องไอจัดให้เราแถมรั้วมาแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ปี ยี่สิบ เครื่องยนต์ สามพัน ค่ะคอกซิ่งคันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าสี two-tone นะคะสีดำและสีเทามาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนค่ะคันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะแถมรั้วมาให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญแถมฟรีค่าจัดและค่าโอนให้ด้วยค่ะคันนี้ได้ไปคุ้มมากๆเราแถมยางใหม่ให้นะคะและก็แม็กใหม่ค่ะ signature ของเต็นท์เรานะคะเรามีโปรโมชั่นแถมตู้และแถมรั้วให้เลยนะคะคันนี้นะคะภายในนะคะเป็นเบาะหนังภายในก็คือยังสะอาดสวยนะคะและก็คันนี้มาพร้อมกับจอ Android ให้ด้วยจ้าคันนี้นะคะเครื่องยนต์ สามพัน เครื่องแน่นๆพร้อมวิ่งงานเลยนะคะและที่สำคัญคันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นานถึงหกเดือนเลยจ้าคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือนชาวสวนยางสวนปาล์มสวนผลไม้เจ้าของธุรกิจออกรถคันนี้ง่ายมากๆและที่สำคัญเครดิตดีดาวน์น้อยผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทค่ะเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะและที่สำคัญซื้อรถซื้อความสบายใจต้องซื้อที่เต็นท์นอบออโต้คาร์เท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นออนไลน์นะคะจอง หนึ่งพัน ลดได้อีก หนึ่งหมื่น บาทและที่สำคัญฟรีจัดฟรีโอนให้ด้วยนะคะอย่าลืมติดต่อมาที่ ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าห้า เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด เซลน้องไอค่ะนอกที่มาพร้อมคุณภาพซื้อรถซื้อความสบายใจต้องซื้อที่เต็นท์นอบออโต้คาร์เท่านั้นนะคะ
ทนโสดมาตั้งนานเท่าไรแค่จะเจอ